สวัสดีครับตอนเราก็อยู่ช่อง ลุงเพชร ชาแนล นะครับ นี่ครับลุงพันธุ์ครับลุงพันธุ์ก็จะกลับแล้วนะครับ ไปหาลุงพลนะครับ
ครับผม
<laughs>
ไปละ อัน ขึ้นไปถึงแล้วผมยัง ค้างโหลดอยู่
อ่า โหลดให้ลุงพร้อมป่ะ
ของคุณลุง แล้วพอดีเบสเมิร์ดสีดาวของเพื่อนไปชาร์จพร้อม
อืม ครับคุณลุงก็
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับครับ คุณลุงพันธุ์ครับ จะไปหาลุงพลแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูย่าพาทำอะไรนะ คุณย่าพาครับ
ฝาดหน่อไม้
ผ่านหน่อไม้จักหน่อไม้เนาะ
อืม
ภาษาบ้านนอกเขาจักหน่อไม้ย่าพาคุณย่าพาละมกเหรอ
หมก อืม
กิน
ละมก
กินตอนเที่ยงหรือตอนแรงวะพวกนี้
ตอนแรกตอนก็ มกเอาหน่อไม้แห้มขึ้นหลายคืน
อืม ไม้สดนะครับจะหมกครับ ปู่พองก็นอนครับ บรรยากาศดีมากวันนี้
อากาศดีเนาะ
หนาวครับ
นี่ก็นั่งเจ้าหน่อไม้ก็รู้สึกเหงานอนโอ้
<laughs> บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับวันนี้ บรรยากาศน่านอนมากเลย เป็นบรรยากาศหน้าบ้านปู่พองย่าพานะครับ ลุงก็ยังไม่ไปครับ รออยู่แป๊บนะครับ
เดี๋ยวค่อยเอาไปให้เองถ่ายคลิป
ป้าออสได้ยังเจ้าน่ะ
อ๋อ เอาเตรียมมาถั่วไปให้ หลายๆคนเนาะที่มาอยู่บ้านภาษาลุงเสือนะนี่ดิ กำลังสิเอาไปให้เพิ่น เอาถั่วเก็บมาเมื่อวานนี่ล่ะ
อืม
มันหลายก็สิแบ่งไปปันกันกิน
อืม
ก็สิมีผักหอมนั่น
ผักหอมหอมครับ
ผักหอม หอมบัวเก็บมาจากสวน
หอมบัวหอมสีเก็บมาจากสวนป้าออนยาพา
ย่าบอกว่าให้แบ่งไปปันกันกินว่าซั่น
กินบ่ทันครับ
ที่จริงเมื่อวานนี่ป้าก็ว่าสิให้เพิ่นอยู่เนาะมาตั้งแต่นาน
อ่า
เพิ่นเผยว่าเพิ่นบ่เอาซั่นลุงเสือเก็บมาใหม่ๆอยู่ใน
อืม
ข้างๆบ้านลุงเสือ
พืชสวนครัว
เดี๋ยวป้าออนก็สิเอาไปสมทบอีก
มันหลายคน
มันหลายคนกินเนาะ ลุงพลบอกว่า ลุงพลถามหาหมักถั่ว
อืม
ว่าเมื่อวานนี่ได้เอาไว้อยู่บ่ว่าซั่นเอา ว่าสิเอาไว้เพิ่นว่ามีเนาะ
อืม
แต่เก็บมาหลายอยู่ดีพุ่นน่ะเต็มกำ
หลายแล้วครับ
เต็มกะละมังนะ เดี๋ยวสิเอาไปให้เพิ่น แบ่งปันกันกิน
กินบ่ทันดอก
กินบ่ทันบ่ มื้อเช้าน้องแหม่มก็ตำแซ่บแซ่บ
แซ่บเลยตามมื้อเช้า
ทำ กับทอดปลาแห้งเนาะ
ทอดปลาแห้ง ป้าออนก็เก็บถั่ว ล้างถั่วครับไปให้ ลุงพล
นี่เด้ เสียไปให้เพิ่น
ตำก็ได้กินกับแจ่วก็ได้ กับป่น
หลายคน หลายคนตำมากก็แซ่บเลย
น้อย ญาติกันกินเนาะมันแซ่บเลยเด้หลายคน
บ่แม่นว่าญาติกันกินแล้วมาหลายหลายคนกินก็เลยแซ่บ
หลายคนมันกินกับคือญาติกันกินแล้วมันหลายคน มันเลยแซ่บเนี่ย ป้าออนจะเอาไปให้นะครับ
เอาไปให้ก็มีหอมด้วย หอมด้วยนี่หอม
อย่างสวยเลยหอม เหมือนคนปลูกเลย
หอมปลาอ่อนก็ยังน้อยอยู่เนาะแต่ว่าก็พอได้ใส่แก้วใส่จูอยู่ นี่ดิ
นี่พอดีเลยนี่
ย่าเพิ่นเก็บมาเมื่อวาน
กำลังพอดีที่นี่
เดี๋ยวป้าออนก็สิแบ่งไปจักสองกำ
โอ้ยหนาว
โอ้ยลมหนาวบัดคนพี่น้อง
ลมหนาวเด้อคุณ FC เย็นนะครับ
นี่
ป้าออนแบ่งไปให้หอม มีหอมกับถั่วนะครับ
หาถุงใส่ก่อน เอ้า
เอารับแล้วคุณยายวันนี้
แม่ม แม่มเอ้ย นางเอกซองปูพองยาผ้าคุณนอนละสัน
มันจะนอนแต่ทากินกาแฟเดียว
พากินกาแฟพอไดส่งให้ละกาแฟ
ถ้ากินกาแฟ
ไม่ได้
อ๋อเพิ่งเสียบน้ำ
เสียบน้ำคุณยาพาง่วงครับ
โอ้ย
มันอยากนอนดีๆมือตาจะลุกขึ้นเนาะ
ไปถ่ายเอาเหล้าบ่เฮ้ยเจ้าถ่ายเอาเหล้าอยู่บ่
บเล่น ยังบ่หลายเอาไว้ยังยังยัง
ขายย่ำเลย
ป้าอรกำลัง ลุงพันธุ์ก็ยังไม่ไปนะครับ <laughs> ไปเหรอ
เอาลุงเพชรเอาไปใส่ถังหน่อยเก็บหน่อย ใส่ถัง
คุณย่าพาก็ลุกขึ้นมาแล้วจับต่อครับหน่อไม้
เป็นหมดที่นั่นแหละ
ที่ย่าพาง่วงครับรอกินกาแฟอยู่
เออรอถ่ายกินกาแฟ
นอนรอกินกาแฟครับ คุณย่าง่วงครับ
เออมันมื่นตา
โอ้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  เบาๆได้ป้าออนเลย ไปแล้วนะครับป้าออนกำลังไปส่งถั่ว ให้ลุงพล พอมันจะได้
โอ้ยลม ปานลมหนาว
นมน้อยอ่ะ ไม่
ยางรถระเบิด
ถึงแล้วนะครับถึงแล้วก็
พร้อมยัง
ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ